สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า M5000 นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้า แล้วก็ผันหกใหม่นะคะ ตัวนี้ใหม่แกะกล่องเลยนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงค่ะ มาดูสภาพตัวเครื่องนะคะ สภาพตัวเครื่องนะคะ เดิมๆทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะสำหรับ M5000 นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นฮิตนะคะ ขายดีมากๆนะคะ ตัวนี้ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ 1,453 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ดูสีสันรอบๆคันกันได้เลยนะคะ รถสวยนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะสำหรับ M5000 SU นะคะ ตัวนี้ทนมากๆนะคะ ลูกค้าน่าใช้ นี่ค่ะ ยางดีทั้ง 4 เส้นนะคะ ยางหน้ายางหลังสภาพสวยนะคะ ดอกเต็ม กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ มาดูด้านหลังของรถค่ะ นี่ค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ PTO นะคะ ใช้งานน้อยนะคะ ตัวนี้ M5000 นะคะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ มาพร้อมผานหกใหม่นะคะ ตัวนี้ถือว่าคุ้มนะคะ ได้ผานใหม่แกะกล่องไปเลยนะคะสำหรับ M5000 SU นะคะ ตัวนี้ 50 แรงม้าเลยนะคะ ใครที่หาไปทำนาทำสวนทำไร่นะคะ ตัวนี้ก็น่าใช้มากๆนะคะสำหรับ M5000 ราคานะคะอยู่ที่ 398,000 บาทค่ะ 398,000 บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีนะคะ สนใจโทรได้เลย 0819136451 ค่ะ มีบริการจัดส่งให้ฟรี มีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทนะคะ ใครสนใจก็โทรได้เลย 0819136451 ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ M5000 SU ตัวนี้กันค่ะ พี่พาย เดี๋ยวรอช่างสักครู่นะคะ สวยนะคะ ลูกค้ารีบจับจองกันได้เลยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยได้ผันหน้าผันหลังใหม่